สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ่นอยู่ที่ Best Western Plus Carapace Hua Hin ค่ะ เป็นที่พักเปิดใหม่ได้ไม่นานเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีสวนน้ำให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูห้องพักกันนะคะ เข้ามาดูห้องพักกันนะคะ อันนี้เป็นห้องที่นุ่นจองไว้วันธรรมดานะคะ ราคา สองพันแปดร้อย บาทค่ะ พักได้สองท่านนะคะ ห้องก็แบบสะอาดนะคะ ไซส์ก็กำลังดีค่ะทุกคน เตียงใหญ่มาก นอนหลับสบายนุ่มมากเลยค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดนะคะ สะอาดสะอ้านเลย เพราะว่าเป็นเหมือนแบบที่พักเปิดใหม่อะทุกคน ก็คืออุปกรณ์ต่างๆในห้องน้ำก็คือยังกิฟเลยอะค่ะถ้าเกิดใครชอบแบบแนวแบบสะอาดสะอ้านนะคะ ที่นี่ก็แนะนำเลยนะ แล้วก็เออทางทางห้องนี้นะคะ ก็ยังมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ แต่ว่าอ่างอาบน้ำอะเสียดายไปนิดเดียวค่ะทุกคน มันไม่มีน้ำอุ่นนะ แต่ว่าเออห้องที่อาบน้ำอะมีน้ำอุ่น แต่ว่าอ่างอะอ่างอาบน้ำอะไม่มีน้ำอุ่นนะทุกคน เราก็แอบแบบเสียดายนิดนึงเนาะ เพราะว่าแบบบางทีก็อยากแช่น้ำอุ่นเนาะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงบริเวณ ชายหาดนะคะ วันที่เรามาก็คือแบบฝนตกอะทุกคน เนี่ยบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นหลังฝนตกมันก็จะแบบ มืดๆคล้ำๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือถ้าเกิดใครมาตอนฟ้าโปร่งอะเขาบอกว่าน้ำใสมากเลยนะทุกคน ก็ลองดูนะ ตรงนี้ก็คือเป็นตอนเช้าแล้วค่ะ ที่เราแอบมาถ่ายวิวค่ะ เสียดายช่วงที่เรามาก็คือแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะทุกคน บรรยากาศไม่ได้โปร่งมาก แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าที่นี่มีมุมให้เราถ่ายรูปเล่นเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูห้องอาหารที่ทานอาหารตอนเช้ากันนะคะ มาแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นห้องอาหารนะคะทุกคน เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เลยค่ะ ห้องอาหารใหญ่ทีเดียวค่ะทุกคน เลือกทานได้ตามสบายเลยนะคะ ก็ส่วนใครที่แบบมาหัวหินแล้วยังหาที่พักไม่ได้นะคะ ก็ลองเอาที่นี่เป็นตัวเลือกนะ เราว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวพาเด็กๆมานี่ดีมากเลย เพราะว่ามีสวนน้ำค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย